สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังจะเข้ามารับชมช่องสามสาวดาวซิ่งซิ่งนะคะ ตอนนี้ที่รัตนะนะคะ ฝนตกนะคะ ตกหนักมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็หยุดแล้วนะคะ เรานะคะมีวันนี้นะคะเรามีนัดแม่แม่ FC นะคะเราจะตามหาอะไรนะคะควานจอย
แดงสุริยา
แดงสุริยานี่ไม่ใช่นักมวยนะคะแม่แม่ FC ไม่ใช่นักชื่อนักมวย ไม่ใช่ชื่อ หมอลำนะคะ แต่ว่าเป็นขนุนนะคะ นะคะ นี่คนก็เขาก็จะแวะดูนะคะ แวะซื้อนะคะสองข้างทางเลยนะคะ ก็จะมีผึ้งนะคะเดี๋ยวเราลงไปดูกัน อันนี้เขาเรียกว่าลูกอะไรคะ
ยางค่ะ
ลูกยาง มันจะมีรสชาติเป็นแบบไหนคะ
ออกหวานอมเปรี้ยว
หวานอมเปรี้ยวนะคะ นี่แล้วก็มีมีน้ำผึ้งผึ้งนี่ขายยังไง
พึ่ง มีจากห้าสิบบาทแล้วก็สามร้อยสามร้อยแล้วก็ร้อยห้าสิบ
อันนี้อันนี้ราคาร้อยห้าสิบ อันนี้ห้าสิบ
ห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ สามร้อยนะอืมก็จะเป็น
แล้วน้ำผึ้งขวด
น้ำผึ้งขวดเท่าไหร่
เป็นสามร้อยห้าสิบจ้ะเป็นเจ็ดร้อย
น้ำผึ้งแท้ใช่ไหมคะ เป็นน้ำผึ้งแท้เลย
แค่เลยค่ะ
แท้เลยนะคะ คั้นออกจากจากลังนี้ใส่ขวดนะคะคุณใจตอนนี้สนใจน้ำผึ้งนะคะ เขาบอกว่าน้ำผึ้งเดือนห้าจะเป็นเออเป็นยาดีนะคะ
เป็นยาดีจ้ะ
อายุวัฒนะ
ก็ ใช่นะคะ ก็สามารถเอาไปผสมกับอาหารหลาย ๆ อย่างได้นะคะ
เอาอันนี้เอาอันนี้เขาลดให้ได้ปะ
ต่ออีกแล้วนะแม่แม่สี
สามร้อยห้าสิบ
แต่ว่าโอนได้
นะ
โอนได้
โอน เอาเลยค่ะ
อันนี้ก็ห้าสิบ
ค่ะ อันนี้ก็ห้าสิบ
เอาอันนี้เนาะ
แต่อันนี้จะฉ่ำเหมือนน้ำชา
อันนี้ลูกอะไรอ่ะ
ทุกอย่าง
ลูกยาง
ลูกยาง ลูกยางเขากินเขาเขากินกันยังไงอ่ะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นของป่าใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมแม่คะ
แม่ลองชิม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
รสชาติมันจะ เป็นยังไง
จะต้องแกะเม็ด
นี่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 
แล้วก็กลืนเลยห้ามห้ามกัดโดนเม็ดเพราะว่ามันจะขม
ฮะ อ๋อ
ค่ะเป็นยาระบาย
อ๋อ คือคือ อ๋อเป็นยาระบายสรรพคุณคือเป็นยาระบายเขาชื่ออะไรคะนี่
ค่ะ ค่ะ
ยะ
ยางป่าจ้ะ
ยางป่า
ยางลูกยางป่าอ่า
ลูกยางป่าเป็น
ลูกยางป่า
เขาบอกว่า
เครือแต่ถ้ายางบ้านมันจะเป็นต้นต้นธรรมดา
ลูก ลูกยางป่า อ่านี่จะมีมียางขาวๆรอบๆเปลือกนะแม่แม่
อ๋อ
FC
บางคนก็ไม่ชอบเพราะยางเขา
อ่า อ่าอ่า
มียางนี่แหละ
เออมียาง
นี่ค่ะเดี๋ยว
แต่ถ้าแก่ดีๆก็ไม่
แต่เราจะดูว่ารสชาติเป็นยังไงไม่เคยกินเลย
ชิมเลยค่ะ
ครั้งแรก
อืม
มันมันมันจะเป็นรสชาติยังไงอะไหมคะ
โอ้แม่ค้าก็อธิบายไม่ถูก
อมเปรี้ยวอมหวานหรือแบบ
อ่ะลองกินก่อนลองกินค่ะเออ
อ่าได้ได้ได้
ให้ชิมแล้วยังจะถาม
จะบอกว่า
ก็ถามดูก่อน
อีกนะคะแม่แม่สิ
จะบอกว่าหวานหมดเลยมันก็ไม่ใช่ มันจะออกอมเปรี้ยว ถ้าคนกินไม่เป็นก็ว่า เปรี้ยวมาก แต่ถ้ามันสุกสุกมากๆ สุกจนงอม หวาน บางต้นมันจะหวานเจี๊ยบเลย
ดูจากหน้าเปรี้ยว
แต่บางคนเขาเอาไปใส่เอ่อน้ำพริกปลาหวาน
ว่า
เดี๋ยวเราลงไปดูกันนะคะ
โอ้โหร้านแรกเลยร้านแรกร้านแรกกูว่าถึงนู่น
ลูกก็ลงงอกค่อยๆนะ
เออนั่นละนั่นละนั่นละ
เอาไปปาดเบิ่งแล้วมันบ่แม่นนะคะ
เนี่ยมันบอแมนท่านนั้น
เยอะมงเลยนะ
มันเป็นมันเป็นผู้แบบเหลืองเหลืองๆแบบเป็นเออ
อันนี้ซุปอีกนี่นะคะได้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวทั้งหมด
อันนี้เพชรดำรงพันเพชรดำรงนะ
ไป
ไปละไป นักบ่มัน
ไปนะคะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวงวดหน้านะคะ เราจะมาตามหาแดงสุริยากัน ยังไม่ได้เลยนะคะแม่เมซีคือถามมาหลายร้านแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงหมู่บ้านช้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครอบครัวสามสาวดาวซิ่งด้วยนะคะอ่ะก็จะสวัสดี